ช่วงที่ผ่านมาทั้ง 3 คน โชว์ของกันแบบไม่มีใครยอมใคร แต่ตอนนี้พักตัดสินและมาฟังเพลงเพราะๆจากพราวภัทราวดี ในบทเพลงชีวิตเมียเช่า จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันครับ
เสียงคนลือกะแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป โอ้พี่ชายหนุ่มใจอายยอดรังขอบใจนักที่พี่เข้ามาควงนางนองพร้อมกับเงินตราเห็นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกินการศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยทางเลือกก็น้อยมากมีด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านบอยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกะแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากเข้าป่ามันแพงไว้จากสิเฮ็ดจังใดพ่อแม่พันธาอยู่
นะน้องพราวน้องพราว
ค่ะ
จากหมอรำไอดอลใช่ไหมลูก
แม่นค่ะ
อะไรนะลูกแม่ใช่
ใช่ค่ะ
แมนแปลว่าใช่
ก็ใช่ใช่ไหมฮะ
แมนคือใช่
อ๋อถ้าไม่ใช่ก็คือ
บอแมน
อ๋อ เอ้ยทำไมรู้ภาษา
ก็คนข้างบ้านคนอีสานมันทำงานก่อสร้างแถวนั้น จำได้วันละคำสองคำ
โอ้ได้ไม่เยอะได้ไม่เยอะนะครับผมเพลงนี้หนูเอามา cover ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอ้นะแล้วก็
นี่เพลงเก่าๆที่คนไม่ค่อยได้เห็นได้ฟังเนี่ย
กลับมานะ
ใช่ค่ะ
มากลับมาเยอะมากเลยนะ นั่นเลยแต่ว่ากลับมาทำไมไม่มีใครมาร้องเลยแปลก
<laughs> จะเข้าตรงนี้ ผลงานเป็นไงฮะ
จริงๆต้นฉบับเนี่ยเป็นงานปริญญานิพนธ์ของม.ราชภัฏเลยในโชว์ของเขานี่จะมีความเป็นหมอลำด้วยและก็มีส่วนที่เป็นเพลงคือส่วนนี้และก็เผยแพร่ทาง YouTube เมื่อ4 ปีที่แล้ว แต่คนที่ทำให้กลับมาก็คือคนที่ยืนอยู่ข้างๆนภัส ก็ดีใจด้วยลูก
ขอบคุณค่ะ
ครับผม อ่ะฝากผลงานเลยลูก
ก็ฝากติดตามน้องพาวภัทราวดีด้วยนะคะ จากค่าย New Gen Entertainment ของเฮียหน่อยค่ะ ก็เร็วๆนี้ก็มีผลงานให้ได้รับชมกันแน่นอนค่ะ
อ่ะขอบคุณน้องพราวด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ทั้งเพราะและสนุกแบบนี้ยังไงก็ไปตามฟังกันต่อใน YouTube กันด้วยนะครับ ตอนนี้มาฟังตัดสิน ใครจะชนะใจกรรมการคว้าแชมป์วันนี้ไปได้ มาลุ้นกันครับ
ผมจะประกาศอันดับที่3ก่อนนะครับอันดับที่3ได้คะแนนนะ90คะแนนและอันดับ3คือ เยอะเลยนะฮะโอ้โห 90เนี่ย
เยอะมาก
ไม่ธรรมดาเต็มร้อยนะฮะ
เยอะมาก
พี่จิ๊กนวรัตน์ครับ90คะแนน
คณะกรรมการค่ะกราบขอบพระคุณนะค้ะ
โอ ออกกะไว้แล้ว ว่าตัวเองจะได้ที่3เหรอฮะ
ฮะ ที่สามเหรอฮะ
ครับอันนี้คือที่ 3นะ
อ้าว แล้วคุณได้ที่หนึ่งโอ้โห
อันดับ1วันนี้นะฮะเต็มร้อยได้ไป94คะแนน และอันดับ2อู้ อันดับ2 93คะแนน ห่างกันแต้มเดียวผมจะประกาศอันดับที่1ได้แก่ เอาละครับลุ้นนะฮะ <laughs> ชนะกัน1แต้ม1คะแนนนะฮะ พี่ต๊อกสุภกรครับ94คะแนนครับและน้องซาร่า93คะแนน
ตัวนี้เกี่ยวกับอะไรครับ
หมวดทำความสะอาดครับปัดกวาดเช็ดถู
แต่มี
หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอยู่1ตู้ พี่ต๊อกได้สิทธิ์เลือกก่อนให้ตัวเองก่อนครับ
วันนี้มาดวงกับ4อยู่แล้วไปเลือก 4ครับผม
หมายเลข 4พี่ต๊อกยืนประจำหมายเลข4
แล้วก็เลือกให้อีก2คน
เลือกให้พี่ซาร่าครับ
ให้ซาร่าไปที่2ครับผม
2
น้องซาร่าแล้วก็เลือกให้พี่จิ๊ก
ชอบเลขอะไร
ฮะฮะ
ชอบเลข5ให้เขาเลข 5 5ครับผม
งั้นอยู่หมายเลข 5นะฮะ
ให้สิทธิ์เปลี่ยน1ครั้ง
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
คนดีๆก็ไม่ได้อะไรวะ
ไม่มีใครเปลี่ยนแล้วนะฮะ
ไม่มีใครเปลี่ยน
เฉลยนะฮะหมายเลข1คือ1 2 3อัพ ไม้กวาดขนไก่ ปัดกวาดได้เอาละ1ไม่ใช่รางวัลใหญ่แล้ว3ก่อน3ไม่มีใครเลือกครับพี่หม่ำ และหมายเลข3คือ1 2 3อัพ โอ้ เป็นผ้ากับกระป๋องนะฮะ
ผ้าเช็ด
แสดงว่าตอนนี้มีคนอยู่ในกล่องที่เป็นรางวัลใหญ่ครับ
ว่าคนดีๆไม่ได้
เฉลยหมายเลข2นะฮะอ้าวมาดูนะพร้อม1 2 3อัพ โอ้ ไม้กวาด โอ้เพราะฉะนั้นตอนนี้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นนี่ไม่4ก็5
ทำความสะอาด เปิดเลยเปิดเลย
เปิดพร้อมกันเลยนะฮะ
พร้อมกันพร้อมกัน
อ้าว 1 2 3เปิดครับปั๊บเอ้ยเอ้ย ได้จริงๆนะฮะวันนี้พี่จิ๊กก็ได้รางวัลใหญ่กลับบ้านนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทั้ง3ท่านด้วยนะครั
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ
ขอบคุณคณะกรรมการนะคะ
และต้นฉบับของเราครับคุณอาวินัยนะครับและน้องลีโอ ขอบคุณคณะกรรมการทั้ง3ท่านด้วยนะครับ ขอบคุณพี่หม่ำและวงแอปแต่ โจ๊กตัดโจ๊กต้นฉบับสลับเพลงสนับสนุนโดยเงินชัยโยสินเชื่อจำนำทะเบียนร้อนต่างก็อย่างชัยโย คุณผู้ชมครับไมค์ทองคำ3วัยเปิดรับสมัครแล้วครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับตลอดเดือนพฤษภาคมครับเวลา 9 โมงตรงถึง 4 โมงเย็นนะฮะที่ Workpoint Studio ปทุมธานีครับสอบถาม Facebook ไมค์ทองคำนะครับและบาโอจิภูมิใจเสนอเพชรตัดเพชรคอนเสิร์ตครับพร้อมกระจายความสนุก 5 จังหวัดทั่วไทยครั้งที่ 3 ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมนำทีมโดย2โค้ชครับพี่ก้องห้วยไร่และพี่เบิ้ลปทุมราชครับพร้อมเสริมทัพความมันเบนซ์เมืองเลยกิ๊กรุ่งนภาพลอยพลอยสวยบิ๊กทศพรโดยมีผมพิธีกรนะครับพิเศษครับภายในงานจะมีกิจกรรมเปิดรับสมัครนักร้องเข้าสู่รายการไม่หมดหนี้เสี่ยงโชคทางช่อง Workpoint 23 นอกจากนั้นครับในบริเวณงานยังพบกับกิจกรรมเล่นเกมจากผู้สนับสนุนให้คุณได้ร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลมากมายพบกันวันเสาร์ 18 พฤษภาคมนี้ครับณตลาด 304 พลาซ่าจังหวัดปราจีนบุรีงานเริ่ม 4 โมงเย็นเป็นต้นไปติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook ใหม่ทองคำนะครับผมสนุกสนุกนั่นเลยงานของเราวันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แสดงความยินดีกับคุณจิ๊กที่ได้รางวัลใหญ่กลับบ้านไปด้วยนะครับและขอขอบคุณคุณต๊อกและคุณซาร่าด้วยนะครับผลการแข่งขันในวันนี้จะไม่ไปรวมในแรงกิ้งจึงทำให้อันดับยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงสัปดาห์หน้าตลกท่านใดจะมาเยือนเวทีโจ๊กต้องห้ามพลาดนะครับอาทิตย์หน้าพบกับ2ความยิ่งใหญ่ เมื่อเพลงทำให้รักทำไมจะถูกร้องใหม่ในสไตล์เท่อุเทน
อยู่ของฉันดีๆแล้วนะมาทำให้รักทำไม
มันเท่จริงๆครับ
เยี่ยมโดยที่ไม่มีใครป่วย
และเพลงวิชามารแบบสนุกสนานฉบับยิ่งยงยอดบัวงาม
เป็นวิชามารพระพลานหัวใจผู้ชายหลายคน
คู่นี้นี่เป็นคู่ที่แบบยึดเพลงของกันและกันอย่างสิ้นเชิง
เก่งครับ
เท่ครับ
แดนเซอร์สวยมาก
คงให้มาครั้งเดียวแล้วล่ะ
มีลูกมีครอบครัวแล้วอย่าไปทำอย่างนั้น
ดูหม่ำดิหม่ำชอบคนไหน
เฮ้ยบ้าหรือเปล่าผมมีครอบครัวแล้วผมชอบคนขวา
พร้อมการมาของสุดยอดตลกนำโดยตลกคราวแพ้ถั่วและเชิญยิ้ม มาพร้อมกับตลกซุปเปอร์โจ๊กสุเทพศรีใส และฝรั่งตัวปวดจอนนี่มกจก โจ๊กตัดโจ๊กต้นฉบับสลับเพลงทุกวันอาทิตย์บ่าย 3:45 และคืนวันจันทร์ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ